Five, four, three, two, one.
สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววรมิตาชนสูงเนิน นางสาวอติยากี่หมื่น และนายพีรพัฒน์อภัยเป็นวิทยากรส่งเสริมการอ่านและการเรียนเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพุขาม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสอบซ่อมนักศึกษาที่สอบไม่ผ่านในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลทั้ง สิบสี่ แห่งลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีและบุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยและค่าเปอร์เซ็นไทล์ จี พี เอ พี อาร์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพิสันปิ่นมาศ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสำรวจข้อมูลประชาชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาช่วงอายุ หก ปีถึง สิบแปด ปี ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือที่ตกเกณฑ์ด้านการศึกษาณพื้นที่ที่รับผิดชอบ งานยุทธศาสตร์และการพัฒนางานส่งเสริมภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ งานจิตอาสา งานอื่น งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลทั้ง สิบสี่ แห่งเข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านและได้ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมประเพณีอุ้มพระสงฆ์น้ำณบริเวณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่วิเชียรบุรี ซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ของทุกปี วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเสานิตกมลอินทร์ครูชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอำเภอวิเชียรบุรีครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวิเชียรบุรี วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเสานิตกมลอินทร์ครูชำนาญการร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวิเชียรบุรี งานกิจการพิเศษ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชณวัดประชานิมิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหารมราช วันที่ สองสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีและบุคลากรร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ณ ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ งานจิตอาสา วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเคารพธงชาติณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการยูนเรียนระดับอำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกันปลูกป่าณวัดใหม่โคกเจริญตำบลน้ำร้อน วันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการยูนเรียนระดับอำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าเก้าเจ้าอยู่หัวณวัดหนองบัวทอง งานอื่นๆวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมลานไซ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการยูนเรียนระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ เจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมบุคลากร พี แอล ซี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนาเว็บไซต์มานภาครัฐของศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอและการเรียนรู้หลักสูตร เอ ไอ Superpower สำหรับบุคลากรสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาศ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมประชุมงานประกันคุณภาพสถานศึกษาครั้งที่สองเพื่อติดตามผลการดำเนินงานณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี